โย สวัสดีครับ สิ่งที่ทุกคนรู้นะ ตอนนี้มันอาจจะไม่พออีกแล้วนะ หมายถึงว่า TAM SAM SOM ผมไปเจอคลิปหนึ่งนะครับของพี่แดม The Damn Investor นะครับ เขาพูดถึงวิธีการวิเคราะห์หุ้น โดยใช้โมเดลวงกลม สาม วงแบบใหม่นะครับ ทุกคนน่าจะรู้จัก TAM SAM SOM กันอยู่แล้วเนาะ เป็นสูตรสำเร็จที่คนสอนธุรกิจชอบพูดถึงนะครับ แต่ว่าบางทีมันจะเป็นกับดักนะที่ทำให้นักลงทุนหมดตัวนะครับ เพราะว่ามันบอกแค่ว่าขายได้เท่าไหร่ แต่ไม่ยอมบอกนะว่ากำไรไหมนะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูโมเดลใหม่นะที่พี่แดมเขาพูดถึงนะครับ โอเค อย่างแรกเลยก็คือวงนอกนะก็คือ TAM นะครับ เป็นตลาดเหมือนเดิมเนาะว่าเออตลาดเนี้ยกว้างแค่ไหน วงกลางนะครับก็คือเหมือน SAM เนาะเป็น Market Share นะครับ มันคือส่วนแบ่งการตลาดที่เราสามารถไปแย่งเข้ามาได้เนาะแต่ทีเด็ดอะครับคือแกนกลางเลยก็คือตัว Unit Economics นะครับ แกนเนี้ยมันเอาไว้คำนวณนะครับว่าตัวยอดขายกำไรต่อชิ้นนะครับ มันขาดทุนหรือเปล่า ถ้าแกนเนี้ยขาดทุนเนาะยิ่งตลาดมันใหญ่เท่าไหร่อ่ะมันทำให้บริษัทคุณยิ่งเจ๊งเร็วขึ้น ฉะนั้นนะครับเลิกดูแค่ยอดขายนะแล้วมาดูกำไรต่อชิ้นกันดีกว่า ถ้าใครเข้าใจนะครับ พิมพ์เข้าใจมาหน่อยนะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง FOMO.Diary's ไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย